สาย summon เราเล่น Cookie Run Kingdom ผมก็เลิกเล่นไปแล้ว ไม่ใช่หรอกสายที่มันสามารถอัดคลิปได้ผมก็สงสัยเหมือนกัน ช่องเก่าสามารถอัด Cookie Run Kingdom ได้ <coughs> ในช่องใหม่ไม่ ทำไมมันเหลือเมทให้กูเล่นทุกรอบวะเนี่ย ยีน่าซับผมก็เห็นอยู่นะ หายากโคตรๆอะ ยีน่าไม่ใครแย่งมึงหรอก เนี่ย เอ้ยช่างมัน ผิดตัว โลลิออน เนี่ยแล้วผมก็อยากได้ skin นี้นะมันสวยดี มันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมหรอกก็แค่เปลี่ยน ตรงผมกับไปตรงแค่เปลี่ยนชุดให้มันเท่กับเดิม มันเปลี่ยนแค่ผมกับเสื้อนี่แหละ ที่เหลือไม่เลย น่าจะง่ายอยู่มั้งนะ กดจี ผมรู้ทำไม skin แบบคนทั่วแบบนี้กันเยอะมากเลยอะเทวนาเนี่ย ผมจำได้แล้วมันเป็นจากกิจกรรมไอ้นั้นไงดีแลกอะเอเลียนะ ผมจำได้อันนั้นผมมีกินครบทุก skin แล้วไงยกเว้นเทวนาแต่ผมไม่มีไงผมเลยไม่เอา แบบผมไม่ใช่ main carry ไง มันจะได้เล่นจะให้ผมเล่นยังไงอะ ถึงเมื่อก่อนจะเป็นก็เถอะแต่สมัยนี้ไม่แล้วอะ โดนแกล้ง rerun ขนาดนี้ไม่ต้องกลับไปเล่น carry มั้ง นี่พยายามแบบทำให้รูนตัวเองกลับเป็น90เหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อนอะ สมัยก่อนว่ากว่าจะทำรูน90ได้นี่โคตรนานอะ สมัยใหม่นี่ผมไปลองเล่นหลาดใหม่มาโอ้โห แป๊บเดียวก็นั้นละรูน90แล้วมันเดียวถ้าเป็นหลาดใหม่อะ ผู้เล่นใหม่นี่แบบ เขาได้เปรียบตรงนี้แบบของไงมันได้ของเยอะ หนวลที่ว่าหนวล นวลนวล นวลนวลนวล ลิเตอร์มันไม่ห่วงอะไรหรอก ลิเตอร์ตัวไม่ค่อยห่วงอะไรมากเพราะอะไรไหม เพราะลิเตอร์มันได้เปรียบไง บอลบอลโดนกูล็อก พูดจริงโคตรหิวอะ เมียตินี่ความหิวมันน่าจะหายหมดเลยอะ ผมเคยเว้ยถ้าผมแบบตอนนั้นผมถ้าเมื่อกี้วิวสีพอดีนะคนนะมันนะมันตายหมดแน่แต่เมื่อกี้ไม่ใช่สีไง ว่าแล้วรู้สึกว่าลืมเป็นตัวอะไร ว่าทำให้รู้สึกแบบเหมือน ลืมเป็นตัวอะไรนะเอาลืมไป ลืมแบน ไอตัวนั้นไปอะ อีกคลิปแป๊บหนึ่ง มานามันใช้เปลืองนิดนึงนะตัวนี้ โดนคาบ้านเลยครับพี่น้อง กูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ยเหี้ย เกือบแตกแล้วไงกู อัลติกดทันพอดีเลย กดไม่ทันเมื่อกี้ตายแน่นอนอะ <laughs> เออ ดีหน่อย จะได้ไม่ต้องไอ้กดฮิวนี่บ่อยๆ จะได้กดฮิวนี่บ่อยๆ เพราะอะไรไหม เปลืองมานาโคตรๆ คิโตะคุง อ่ะ มึงเอาเหรอ เร็วๆ สวย อื้อหือ กูเกือบ เกือบ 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 กูเช็คทุกพุ่มอะ ห้าวเกินไปครับ อีกตัวหนึ่งก็ห้าวเกิน นี่กูต้องเดินขึ้นเดินลงไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย ลีโอ โลลิออน สตาร์เบิร์สสตรีมแป๊บหนึ่ง คิโตะมึงรีบสตาร์เบิร์สสตรีมเดี๋ยวนี้เลย อย่ามันแม่งมาลาด ไม่เปลืองเหี้ยครับ เปลืองมานาชิบหายครับ นี่มัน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  กูตามบ่ทันแล้วครับ เห็นตัวล็อกซี่นี่ไม่อยากเข้าใกล้อ่ะ ไม่น่ากลัวตรงไหนหรอกน่ากลัวตรงกติมันนี่แหละ วันนี่มันหน่อย Starburst Stream มึงไปไหนอะ <laughs> ถ่ายฟรี เขาน่าจะเล่นเก่งจริงแหละไอตัวเนี้ย ถ้าเล่นเก่งกว่าญาติผมนะที่ชอบเล่นไอตัวนี้แหละ ตายไปซะ ลืมดูคลิปครับ ค่า3ตัวคิดดู ตายครับตาย เหมือนได้นี้ลงได้ทีมดีนะ ไม่ลงเหมือนได้ทีมแย่ ไอ้ยังได้แบบเล่นทีมที่เป็นทีมเมืออะ นี่แบบเป็นทีมที่รู้ใจอะ นี่มันอยู่บนนู่น มานิดนึงก็ยังดี โอเค คลิปนี้จบไวมากๆเลย คลิปนี้จบไวมากพูดจริง ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ คลิปนี้โคตรไวมากเลย คลิปนี้น่าจะไวที่สุดในช่องผมแล้ว เรื่องการอัด RoV นะ บ๊ายบาย